ชอบเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวผู้ชายบ้านเรา
พี่ทองเจือ
ใช่
พี่ทองเจือ
นักข่าวนักข่าวช่องตอนนี้ช่องอะไรวะช่องสาม
ช่องสาม
ชื่อเป็นชื่อเป็นสัตว์
ไก่
ไก่อะไรไก่อะไร
ไก่ คนสิทธิ์
ปะพา
โอเคครับ
ข้ามครับ
ข้าม
ครับ
เออยูทูบเบอร์
ข้ามครับข้าม
เออแฟนเฟ
เฮ้ยพระเอกช่องสาม
เฟเฟฟางแก้วเออ
บอยปกรณ์
บอยปกรณ์ได้ครับ
นี่
พี่ตั๊กลีลา
เฮ้ย
ชื่อจริงชื่อจริง
พี่ตั๊กสิริพรอยู่
ชื่อเขาสิ
เออ
ยอด
เออลูกสามลูกสามเออ
บีมกวี
โอเคหมดเวลา นะครับอ่ะคุณคุณใบ้ได้ดีคุณใบ้ได้ดีคุณก็ตอบได้ดีบางทีมันข้ามเยอะไงอ่ะมาตรงนี้เลยนะฮะคุณได้ไปทั้งหมดเจ็ดคน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค